หัวน๊อตหกเหลี่ยมหวาน ใช้กระป๋องน้ำอัดลมทำการตัดแล้วม้วน ใส่เข้าไปในหัวน๊อตหกเหลี่ยม จากนั้นใช้ประแจหกเหลี่ยมใส่เข้าไป โดยใช้ขนาดเดียวกันกับหัวน๊อต เมื่อใส่ประแจหกเหลี่ยมเข้าไปแล้ว ใช้ค้อนตอกตะปู ทำการค่อยๆตอกประแจหกเหลี่ยมเข้าไปให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถหมุนน๊อตหกเหลี่ยมออกได้เลย โดยการหมุน ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา และสำหรับหูกระบะหลวม ให้ทำการคลายน็อตยึดหูกระบะออก แล้วนำหูกระบะออกจากกระบะรถยนต์ หมุนน็อตออก เอาตัวล็อกกระบะออก เอายางรองกระบะออก ใช้ยางในรถเก่า ตัดให้เท่าขนาดกับยางรอง แล้วใส่ยางรองตัวเก่า ใส่ยางในที่ตัดไว้ ใส่ตัวล็อกกระบะ หมุน น็อตยึดไว้ จากนั้นนำ หูกระบะ ใส่เข้ากับกระบะรถยนต์ แล้ว หมุน น็อตเข้าให้แน่นได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา หัวน๊อตหกเหลี่ยมหลวม หมุนออกไม่ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ